วิธีการแผ่กรุณาสามอย่าง ลำดับต่อไปนี้ผู้ปฏิบัติพึงศึกษาให้เข้าใจในวิธีการแผ่กรุณาสามอย่าง ตามที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคดังนี้ คือการแผ่กรุณาอย่างไม่เจาะจงที่เรียกว่าอโนทิโสภรณา โดยอาการห้านั้นอย่างหนึ่ง การแผ่กรุณาอย่างเจาะจงที่เรียกว่าโอทิโสภรณาโดยอาการเจ็ดนั้นอย่างหนึ่ง การแผ่กรุณาไปในทิศที่เรียกว่าทิสาภรณาโดยอาการสิบนั้นอย่างหนึ่ง ซึ่งมีอาการแห่งภาวนาวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง อโนทิโสภรณา คำแผ่กรุณาไม่เจาะจงโดยอาการห้า หนึ่ง สเพสัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สอง สัพเพปานาทุกขามุจจันตุ ขอปานะทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สาม สัพเพภูตาทุกขามุจจันตุ ขอภูตทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สี่ สัพเพปุคคลาทุกขามุจจันตุ ขอบุคคลทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด ห้า สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาทุกขามุจจันตุ ขอผู้มีอัตภาพทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สอง โอทิโสภรณา คำแผ่กรุณาเจาะจงโดยอาการเจ็ด หนึ่ง สัพพาอิทิโยทุกขามุจจันตุ ขอสตรีทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สอง สัพเพปุริสาทุกขามุจจันตุ ขอบุรุษทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สาม สัพเพอริยาทุกขามุจจันตุ ขอพระอริยเจ้าทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สี่ สัพเพอนริยาทุกขามุจจันตุ ขอปุถุชนทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด ห้า สัพเพเทวาทุกขามุจจันตุ ขอเทวดาทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด หก สัพเพมนุสสาทุกขามุจจันตุ ขอมนุษย์ทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด เจ็ด สัพเพวินิปาติกาทุกขามุจจันตุ ขอพวกสัตว์วินิปาติกะทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์เถิด สาม ทิสาภรณา วิธีการแผ่กรุณาไปในทิศโดยอาการสิบ วิธีการแผ่กรุณาไปในทิศนั้น คือ ยกเอาอโนทิโสบุคคลห้าจำพวก โอทิโสบุคคลเจ็ดจำพวก รวมเป็นสิบสองบุคคล ไปตั้งไว้ในทิศทั้งสิบ แล้วแผ่กรุณาไปในบุคคลสิบสองจำพวก ที่อยู่ในทิศทั้งสิบนั้น จึงเรียกว่าแผ่ไปในทิศโดยอาการแห่งภาวนาสิบอาการ เมื่อว่าโดยบุคคลเป็นสิบสองวาระ ตัวอย่างดังต่อไปนี้ คำแผ่กรุณาในทิศโดยอาการสิบวาระที่หนึ่งในบุคคลที่หนึ่ง หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศบูรพาจงพ้นจากทุกข์เถิด สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศประจิมจงพ้นจากทุกข์เถิด สาม สัพเพอุตรายะทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศอุดรจงพ้นจากทุกข์เถิด สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศทักษิณจงพ้นจากทุกข์เถิด ห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศอาคเนย์จงพ้นจากทุกข์เถิด หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศพายัพจงพ้นจากทุกข์เถิด เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศอีสานจงพ้นจากทุกข์เถิด แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศหรดีจงพ้นจากทุกข์เถิด เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องต่ำจงพ้นจากทุกข์เถิด สิบ สัพเพ อุปริมาทิสายะ สัตตาทุกขามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องบนจงพ้นจากทุกข์เถิด ส่วนคำแผ่กรุณาไปในทิศโดยอาการสิบในบุคคลอีกสิบเอ็ดจำพวก ตั้งแต่จำพวกที่สองคือสัพเพปานา ปานะทั้งปวง ถึงจำพวกที่สิบสองสัพเพวินิปาติกา พวกสัตว์วินิปาติกะทั้งปวงนั้น ผู้ปฏิบัติจงนำมาประกอบเรื่องทำนองเดียวกับ บุคคลที่หนึ่ง ต่างแต่ต้องยกเอาบุคคลนั้นๆมาประกอบแทนตรงที่ว่าสัตตาในคำบาลีกับตรงที่ว่าสัตว์ในคำไทยเท่านั้น เห็นว่าผู้ปฏิบัติสามารถที่จะนำมาประกอบได้เอง จึงไม่ยกมาแสดงไว้เต็มรูปในที่นี้ กรุณาอัปปนาหนึ่งร้อยสามสิบสอง ในกรุณาภาวนานี้เมื่อโยคีบุคคลปฏิบัติจนได้สำเร็จถึงขั้นอัปปนาฌาน และทำการแผ่กรุณาจิตไปโดยอาการห้าในอโนทิโสบุคคล โดยอาการเจ็ดในโอทิโสบุคคล และโดยอาการสิบ ในบุคคลสิบสองจำพวก โดยภาวนาวิธีดังแสดงมา ก็จะได้อัปปนาฌานทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองอัปปนา ในอโนทิโสภรณาห้าในโอทิโสภรณาในทิสาภรณาหนึ่งร้อยยี่สิบวงเล็บห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสองวงเล็บปิด อานิสงส์กรุณา ก็แหละโยคีบุคคลผู้เจริญกรุณาภาวนาจนสำเร็จถึงขั้นอัปปนาฌานเป็นฌานลาภีบุคคลแล้วย่อมมีอันหวังได้ซึ่งอานิสงส์แห่งกรุณาสิบเอ็ดประการ มีนอนเป็นสุขเป็นต้นฉันเดียวกับเมตตาภาวนาทุกประการนั่นเทียว กรุณาภาวนาจบ สาม มุทิตาภาวนา สองร้อยหกสิบ โยคีบุคคลผู้มีความประสงค์จะเจริญมุทิตาพรหมวิหารนั้น ประการแรกพึงเตรียมทำบุพกิจเบื้องต้นให้เสร็จสิ้นก่อน นับตั้งแต่ตัดปริโภทความกังวลสิบประการ จนถึงไปนั่งณอาสนะอย่างเรียบร้อย เหมือนอย่างที่ได้แสดงไว้แล้วในเมตตาภาวนาทุกประการ ครั้นแล้วจึงลงมือเจริญมุทิตากรรมฐานต่อไป ห้ามเจริญในบุคคลสามจำพวกอันดับแรก ก็แหละเมื่อโยคีบุคคลจะเจริญมุทิตากรรมฐานนั้น ห้ามมิให้เจริญไปในบุคคลสามจำพวกนี้เป็นอันดับแรกคือ คนที่รักหนึ่ง คนเป็นกลางๆหนึ่ง คนคู่เวรหนึ่ง เพราะเหตุว่าแม้คนเป็นที่รักนั้นก็ไม่เป็นบรรทัดฐานพอที่จะให้มุทิตาเกิดขึ้นได้ในอันดับแรก ด้วยมาตรว่าภาวะเป็นที่รักเท่านั้น อธิบายว่าคนผู้อยู่ในฐานะเป็นที่รักกันอย่างธรรมดา แต่เป็นผู้ขาดคุณสมบัติพิเศษประจำตัว เช่น ความเป็นผู้มีหน้าตาเบิกบานแช่มชื่นเสมอ ความเป็นผู้ฉลาดทักทายปราศัยก่อน ความเป็นผู้พูดจาไพเราะ มีมารยาทละเอียดอ่อนโยน และความสนุกร่าเริงเป็นต้น อันเป็นผลสำเร็จมาด้วยปฏิสนธิวิญญาณที่ประกอบด้วยโสมนัสเวทนาคนผู้ขาดคุณบัตรประจำตัวเช่นที่กล่าวมานี้ แม้จะนับเนื่องอยู่ในเครือคนที่รักนับถือกันก็ตาม ก็ไม่พอที่จะเป็นเหตุให้มุทิตาพรหมวิหารนี้เกิดขึ้นในจิตตสันดานของผู้ปฏิบัติในอันดับแรกได้ ยิ่งคนเป็นกลางๆและคนคู่เวรด้วยแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงกันละ ยิ่งห่างไกลจากความเป็นบรรทัดฐานแห่งมุทิตาภาวนาอันดับแรกมากทีเดียว ส่วนคนต่างเพศกับคนที่ตายแล้วจะเอามาเป็นเขตหรืออารมณ์ของมุทิตากรรมฐานนี้ไม่ได้เลย โดยส่วนเดียวเพราะเหตุไร ได้แสดงไว้แล้วในเมตตาภาวนา คนที่ควรเจริญมุทิตาถึงอันดับแรก ก็แหละเพื่อนที่รักมากจัดเป็นบุคคลที่เป็นบรรทัดฐานพอที่จะให้มุทิตาเกิดขึ้นในอันดับแรกหรือคนประเภทที่ท่านอรรถกถาจารย์เรียกว่า เพื่อนใจนักเลงซึ่งเป็นผู้มีอัธยาศัยชอบสนุกร่าเริงยิ้มก่อนพูดเสมอนับเป็นบุคคลที่ควรเจริญมุทิตาไปถึงเป็นอันดับแรกได้เช่นเดียวกัน หรือคนที่รักนั่นแหละแต่เป็นผู้สมบูรณ์พูนสุขมีเครื่องบำรุงบำเรออย่างเพียบพร้อม กำลังร่าเริงบันเทิงใจอยู่ก็เช่นเดียวกันแต่เมื่อโยคีบุคคลได้เห็นมาด้วยตาเองก็ดีหรือเพียงแต่ได้ทราบข่าวก็ดีแล้วพึงเจริญมุทิตาให้เป็นไปในบุคคลเห็นปานนั้นเป็นอันดับแรกก่อนกว่าบุคคลประเภทอื่นคือพึงเจริญด้วยบทภาวนาว่า โมทติวตายังสัตโตอะโหสาธุอะโห สุตถุ สัตว์ผู้นี้ร่าเริงจริงหนอขออนุโมทนาด้วยเถิดหนา หรืออีกแบบหนึ่งว่าอยังสัตโตยถาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉตุ ขอสัตว์ผู้นี้จงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย ถ้าตั้งแต่สองคนขึ้นไปให้ว่าเอเตสัตตายถารัตถสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอสัตว์เหล่านี้จงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย หรือว่าสเพสัตตายถารัตถสัมปติโตมาวิคัจฉันตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย โยคีบุคคลพึงนึกภาวนาในใจไปตามบทภาวนานี้อย่างแล้วแล้วเล่าเล่าจนมุทิตาจะปรากฏชัดขึ้นในใจและได้บรรลุถึงขั้นอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิตามลำดับ เพราะอาศัยอำนาจความหมายนี้นั่นเองพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสวิธีเจริญมุทิตาภาวนาไว้เป็นแบบอย่างซึ่งมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์วิภังคปกรณ์ดังนี้ ภิกษุผู้มีจิตประกอบด้วยมุทิตาย่อมแผ่มุทิตาจิตไปทางทิศหนึ่งอยู่นั้นคือทำอย่างไร ภิกษุผู้มีจิตประกอบด้วยมุทิตาย่อมแผ่มุทิตาจิตไปยังสัตว์ทั้งปวงทุกๆจำพวก เหมือนอย่างที่ได้เห็นคนอื่นซึ่งเป็น ที่รักใคร่เป็นที่เจริญใจคนหนึ่ง แล้วพึงพลอยโมทนายินดีด้วยฉะนั้น เจริญมุทิตาในคนที่รักผู้ยาก ถ้าแหละ เพื่อนใจนักเลงหรือคนที่รักของโยคีบุคคลนั้น เมื่อก่อนเขาเป็นคนมีความสมบูรณ์พูนสุข แต่มาบัดนี้ได้เกิดเปลี่ยนภาวะมาเป็นคนเข็ญใจได้ทุกข์ และประกอบกรรมทำชั่วขึ้นเช่นนี้ โยคีบุคคลต้องระลึกถึงสภาพที่เขาเคยมีความสมบูรณ์พูนสุขในปางอดีตนั้น แล้วยกเอาอาการที่เขาเคยสนุก ร่าเริงขึ้นมาพิจารณาว่าคนผู้นี้เมื่อครั้งอดีต เขาได้เคยเป็นคนร่ำรวยมีบริวารมาก เป็นคนสนุกร่าเริงเสมอเป็นนิจ ดังนี้แล้ว พึงเจริญมุทิตาให้เป็นไป อันหนึ่ง พึงยกเอาแม้อาการที่เขาจะพึงสนุกร่าเริงต่อไปในภายหน้าขึ้นมาพิจารณาว่า ชีวิตในอนาคตของคนผู้นี้เขาจะได้สมบัตินั้นกลับคืนมาอีก เขาจะได้ไปบนคอช้างหรือบนหลังม้า หรือบนวอทองคำเป็นแน่ ดังนี้แล้วพึงเจริญมุทิตาให้เป็นไปในบุคคลนั้นเถิด เจริญมุทิตาในคนกลางๆและคนคู่เวร ในที่นี้คำว่าเพื่อนที่รักมาก ซึ่งเรียกว่าเพื่อนใจนักเลงกับคนที่รัก สองบุคคลนี้ รวมเรียกว่าคนที่รักประเภทเดียว เพราะเป็นผู้มีสภาพเป็นที่รักเหมือนกัน เมื่อโยคีบุคคลได้เจริญมุทิตากรรมฐานให้เกิดขึ้นในคนที่รัก เช่นนั้นแล้ว ถัดนั้นพึงเจริญมุทิตาไปในบุคคลตามลำดับดังนี้คือ คนเป็นกลางๆ และคนคู่เวร วิธีปฏิบัตินั้นดังนี้ ที่บุคคลได้เจริญมุทิตากรรมฐานให้เกิดมีขึ้นในเพื่อนที่รักมาก หรือเพื่อนใจนักเลงนั้นแล้ว พึงทำกรรมฐานนั้นให้คล่องแคล่ว ให้อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงานเสียก่อน แล้วจึงเจริญมุทิตาไปในคนที่รัก ครั้นทำกรรมฐานในคนที่รักให้คล่องแคล่ว ให้อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงานแล้ว จึงเจริญมุทิตาไปในคนเป็นกลางๆ ครั้นทำกรรมฐานในคนเป็นกลางๆให้คล่องแคล่ว ให้อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงาน แล้วถัดนั้นจึงเจริญมุทิตาไปในคนคู่เวร แล้วพึงทำอัปปนาฌานให้เจริญก้าวหน้าขึ้นตามลำดับต่อไป มุทิตาสีมาสัมเพทะ ก็แหละ ในกรณีที่เจริญมุทิตาไปในคนคู่เวรนั้น ถ้าความโกรธแค้นเกิดขึ้นแก่โยคี โดยในที่ได้แสดงมาแล้วในเมตตาภาวนา โยคีบุคคลพึงพยายามบรรเทาความโกรธแค้นระงับลงด้วยอุบายวิธีที่ได้แสดงไว้แล้วในเมตตาภาวนานั่นแล ครั้นแล้วพึงทำมุทิตาให้เป็นสีมาสัมเพทะ โดยทำจิตให้เสมอในบุคคลสี่จำพวกคือ คนที่รักหนึ่ง คนเป็นกลางกลางหนึ่ง คนคู่เวรหนึ่ง และตนเองหนึ่ง ฉะนี้ บรรลุถึงอัปปนาฌาน แต่นั้นโยคีบุคคลพึงซ้องเสพนิมิตกรรมฐาน คือสีมาสัมเพทะนั้นให้หนักขึ้น ทำให้นิมิตเจริญขึ้น ภาวนาให้มากๆเข้า จนให้บรรลุถึงซึ่งอัปปนาฌาน แล้วทำอัปปนาฌานให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปด้วยสามารถฌานสามโดยจตุกนัย และฌานสี่โดยปัญจกนัย โดยทำนองที่แสดงมาแล้วในเมตตาภาวนาทุกประการ ด้วยประการฉะนี้เป็นอันว่าโยคีบุคคลผู้เจริญมุทิตาพรหมวิหารได้ปฏิบัติถึงขั้นสุดยอดแห่งมุทิตากรรมฐานนี้ โดยบริบูรณ์แล้วแล วิธีแผ่มุทิตาสามอย่าง ลำดับต่อไปนี้ผู้ปฏิบัติพึงศึกษาให้เข้าใจวิธีการแผ่มุทิตาจิตสามอย่าง ตามที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค คือการแผ่มุทิตาอย่างไม่เจาะจงที่เรียกว่าอโนทิโสภรณา โดยอาการห้าอย่างนั้นอย่างหนึ่ง การแผ่มุทิตาอย่างเจาะจงที่เรียกว่าโอทิโสภรณา โดยอาการเจ็ดนั้นอย่างหนึ่ง การแผ่มุทิตาไปในทิศที่เรียกว่าทิสาภรณาโดยอาการสิบนั้นอย่างหนึ่ง ซึ่งมีอาการแห่งภาวนาวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง อโนทิโสภรณา คำแผ่มุทิตาไม่เจาะจงโดยอาการห้า หนึ่ง สัพเพสัตตายถารัตถสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สอง สัพเพปานายถาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอปานะทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สาม สัพเพภูตายถาลัทธสัมปัตติโตมาวิคัจฉันตุ ขอภูตทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สี่ สัพเพปุคลายถาลัทธสัมปัตติโตมาวิคัจฉันตุ ขอบุคคลทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย ห้า สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนายถาลัทธสัมปัตติโตมาวิคัจฉันตุ ขอผู้มีอัตภาพทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สอง โอทิโสภรณา คำแผ่มุทิตาเจาะจงโดยอาการเจ็ด หนึ่ง สัพพาอิทิโยยถาลัทธสัมปโตมาวิคัจฉันตุ ขอสตรีทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สอง สัพเพปุริสายถารัตถสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอบุรุษทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สาม สัพเพอริยา ยถารัฐสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอพระอริยเจ้าทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สี่ สัพเพอนะริยายถารัฐสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอปุถุชนทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย ห้า สัพเพเทวายถารัฐสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอเทวดาทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย หก สัพเพมนุสสายถารัฐสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอมนุษย์ทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สัพเพวินิปาติกายถารัฐสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ ขอพวกสัตว์วินิปาติกะทั้งปวงจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สาม ทิสาภารณา วิธีการแผ่มุทิตาไปในทิศโดยอาการสิบ วิธีการแผ่มุทิตาไปในทิศนั้น คือยกเอาอโนทิโสบุคคลห้าจำพวก โอทิโสบุคคลเจ็ดจำพวก รวมเป็นสิบสองบุคคล ไปตั้งไว้ในทิศทั้งสิบ แล้วแผ่มุทิตาไปในบุคคลสิบสองจำพวกที่อยู่ในทิศทั้งสิบนั้น จึงเรียกว่าแผ่ไปในทิศโดยอาการแห่งภาวนาสิบอาการ เมื่อว่าโดยบุคคลเป็นสิบสองวาระ ตัวอย่างดังต่อไปนี้ คำแผ่มุทิตาในทิศโดยอาการสิบวาระที่หนึ่งในบุคคลที่หนึ่ง หนึ่ง สัพเพปุรัตติมายะทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศบุรพาจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศประจิมจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สาม สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศอุดรจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สี่ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศทักษิณจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย ห้า สัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศอาคเนย์จงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย หก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศพายัพจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย เจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศอีสานจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย แปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศหรดีจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย เก้า สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องล่างจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย สิบ สัพเพ อุปริมายะทิสายะสัตตายถาลัทธสัมปติโตมาวิคฉันตุ ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องบนจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้วเลย ส่วนคำแผ่กรุณาไปในทิศโดยอาการสิบในบุคคลอีกสิบเอ็ดจำพวก ตั้งแต่จำพวกที่สองสัพเพปานา ปานะทั้งปวง ถึงจำพวกที่สิบสองสัพเพวินิปาติกา พวกสัตว์วินิปาติกะทั้งปวงนั้น ผู้ปฏิบัติจงนำมาประกอบเรื่องโดยทำนองเดียวกับบุคคลที่หนึ่ง ต่างแต่ต้องยกเอาบุคคลนั้นบุคคลนั้นมาประกอบแทนตรงที่ว่าสัตตาในคำบาลี กับตรงที่ว่าสัตว์ในคำไทยเท่านั้น เห็นว่าผู้ปฏิบัติสามารถที่จะนำมาประกอบได้เองจึงไม่ได้ยกมาแสดงไว้เต็มรูป มุทิตาอัปปนา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ในมุทิตาภาวนานี้ เมื่อโยคีบุคคลปฏิบัติจนได้สำเร็จถึงขั้นอัปปนาฌาน และทำการแผ่มุทิตาจิตไปโดยอาการห้า ในอโนทิโสบุคคลโดยอาการเจ็ด ในโอทิโสบุคคล และโดยอาการสิบ ในบุคคล สิบสอง จำพวก โดยภาวนาวิธีดังแสดงมาก็จะได้อัปปนาฌานทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง อัปปนา คืออัปปนาในอโนทิโสภรณาห้า ในโอทิโสภรณาเจ็ด และในทิสาภรณา หนึ่งร้อยยี่สิบ วงเล็บ ห้าบวกเจ็ด บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง วงเล็บปิด อานิสงส์มุทิตา ก็แหละโยคีบุคคลผู้เจริญมุทิตาจนได้สำเร็จถึงขั้นอัปปนาฌาน เป็นฌานลาภีบุคคลแล้ว ย่อมมีอันหวังได้ซึ่งอานิสงส์แห่งมุทิตาถึง สิบเอ็ด ประการ มีนอนเป็นสุขเป็นต้น ฉันเดียวกับเมตตาภาวนาทุกประการแต่ มุทิตาภาวนาจบ